โอ้ กลับมาอีกครั้งแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่ 101 Sam Lab แลบวิจัยเรื่องไร้สาระ ผมดรมาสผู้วิจัยเกี่ยวข้องกับเรื่องไร้สาระและ
ที่สั่งค่ะ AI ผู้ช่วยค่ะ
เป็นไงกันบ้างสำหรับงานวิจัยครั้งที่แล้ว
เนื้อหาเยอะแน่นและหัวตึ๊บเลยค่ะ
นั่นสินะ เนื้อหาคงอาจจะดูแน่นชนิดหนึ่งนะ แต่คราวนี้เรามาแบบสบายๆกันซะหน่อย
สบายสบายเหรอคะ
ใช่ เนื้อหานี้จะเป็นเนื้อหาชิลๆสำหรับนักเล่นเกมทั้งหลายนั่นเอง
ว้าวเนื้อหาเกี่ยวกับเกมสินะคะ
งานวิจัยที่ 7 เครื่องเกม จอแก้ว ร้านเกม 2000
ทำไมชื่อมันดูอินดี้จังเลยคะ
ชื่อมันจะดูแปลกๆไปนิดนึงนะ แต่ว่าเหตุผลที่เราตั้งชื่อแบบนี้ก็เพราะว่าเราจะพูดถึงเกมในช่วงคริสตศักราชปี 2000 เราจะแบ่งเนื้อหาทั้งหมดเป็น 3 ยุค นั่นก็คือ ยุคเครื่องเกม PlayStation 1 ยุคหน้าจอแก้ว และยุคเด็กร้านเกม
เป็นยุคที่น่าสนใจดีนะคะ
เรามาเริ่มกันเลยไหม
เริ่มกันเลยค่ะ
ย้อนอดีตไปในช่วงปี 2000 วัยเด็กอย่างเรานั้นการที่พ่อแม่ซื้อเครื่องเกมมาให้เนี่ยเรียกว่าเป็นพรจากพระเจ้าเลยก็ว่าได้
Holy shit! Sony PlayStation.
และแน่นอนเครื่องเกมที่นิยมในยุคสมัยนั้นก็คือเครื่องเกม PlayStation 1
โอ้คือในเกมระบบ 32 บิตที่จะจำหน่ายโดยค่ายโซนี่ใช่ไหมคะ
ใช่เลยว่าจำหน่ายที่ญี่ปุ่นก่อนในคริสตศักราช 1994 และวางทั่วโลกในปีถัดมานั่นเอง
และตอนนั้นราคามันเท่าไหร่ล่ะคะ
จากที่ไปหาข้อมูลมาตอนนั้นราคาเปิดตัวอยู่ที่ 7,500 บาท
สมัยนั้นราคาคงแพงน่าดูเลยนะคะ
มันก็คงเรียกว่าแพงได้หรือมั้งในยุคนั้นนะแต่ว่ามันคือเครื่องเกมประวัติศาสตร์ในยุคเริ่มต้นของการใช้แผ่นซีดีเลย
อ๋อเป็นช่วงที่เปลี่ยนจากตลับมาเป็นซีดีสินะคะ
เราคงจะไม่ลง detail ลึกในเรื่องของเครื่องเกมมากนะแต่สิ่งที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของเกมในยุคสมัยนั้นนั่นเองหลายคนก็คงพูดว่าก็คงไม่พ้นเกม Final Fantasy 7สินะคำตอบคือไม่เคยเล่นและก็ไม่ได้ชอบด้วยยังไงก็ตามแต่เราไปดูกันซิว่าเกมแห่งความทรงจำที่เรายกมานั้นมีเกมอะไรบ้าง
Metal Slug.
Metal Slug X ยิงปืนแหลกกวาดล้างทรชนวางขายในเครื่อง PlayStation 1 คริสตศักราช 2001 พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย SNK Corporation สุดยอดเกมโหดมันฮาที่แทบจะจำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้ ความมันของเกมก็คืออาวุธที่ตกตามอยู่ข้างทางต่างๆ กับเสียงเก็บอาวุธสุดเอกลักษณ์
Heavy machine gun.
เป็นเกมที่มีทั้งความฮาและความมันในยุคสมัยนั้นเลย เกมนี้เล่นได้ทั้ง single player และร่วมมือกัน 2 คน คะแนนที่จะให้เกมนี้คือ Heavy Machine Gun เต็ม 10
เกมนี้ให้เล่นกับเพื่อนคงสนุกมากๆแน่เลยค่ะ
Tom and Jerry In House Trap หนูแมวคู่ปรับสงครามในบ้าน วางขายในเครื่อง PlayStation 1 ปีค.ศ. 2000 พัฒนาโดย Warthog Games จัดจำหน่ายโดยค่าย New Kitco และ Ubisoft อีกหนึ่งเกมต่อสู้สุดฮาจากซีรีส์ Tom and Jerry คู่ปรับตลอดกาลของค่าย Warner Brothers หนึ่งเกม PVP สุดฮาที่ต้องสู้กันด้วยอุปกรณ์ภายในบ้านฆ่าแกงกันอย่างโหดร้ายและเสียงร้องอันโหยหวน อีกหนึ่งเกมสายปาร์ตี้สุดฮาที่จะเล่นกับเพื่อนได้สุดมันได้ทั้ง single player และก็ PVP 2 คน และคะแนนที่ให้เกมนี้ก็คือ ลืมไปว่าเซตตู้เย็นเอาไว้เต็ม 10
เกมนี้มีปัญหาตู้เย็นบ่อยใช่ไหมคะ
ใช่ โดนบ่อยมาก Rockman X5 มนุษย์หุ่นเหล็กพิทักษ์จักรวาล วางขายใน PlayStation 1 ในปีค.ศ. 2001 พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Capcom อีกหนึ่งเกมอมตะในตำนาน 2D Side Scrolling ตะลุยด้านข้างที่เรียกได้ว่าฮิตสุดๆ ในยุคสมัยนั้น เนื้อหลักเป็นยังไงช่างมัน แต่สู้กับบอสสนุกก็พอ และชุดเกราะของ X นั้นโคตรเท่ ชุดเกราะใน X5 นั้นก็จะมี Force Armor เกราะเริ่มต้น Falcon Armor หรือที่เราเรียกกันว่าเกราะบิน Gaia Armor เกราะกันหนาม Ultimate Armor ที่เราเรียกกันว่าเกราะดำนั่นนะ
เกาะอเดเมะนี่คือเกาะที่โกงที่สุดในเกมใช่ไหมคะเนี่ย
จะว่าใช่ก็ใช่นะ ซึ่งแน่นอนมันมีสูตรเกมอยู่ ตอนที่เข้าหน้าเลือกตัวละคร ถ้าเราจะเล่นเป็น X แล้วจะใช้สูตรโกง Ultimate Armor ต้องกดขึ้น 2 ครั้ง กดลง 9 ครั้ง และถ้าจะเล่นเป็นของ Zero Nightmare Armor ให้กดลง 2 ครั้ง และกดขึ้น 9 ครั้ง
นี่มันชี้โพงให้กระรอกชัดๆนะคะ
เอานะมันเป็นเกม Single Player คะแนนที่จะให้เกมนี้ก็คือฮือฮาโฮเต็ม 10 เป็นเสียงซีโร่ตอนฟันดาบอะนะ
อะไรคะนั่นน่ะ
บาคุโซเคียวได Let's and Go Eternal Wings นักซิ่งพุ่งทะยานฟ้า วางขายในเครื่อง PlayStation 1 ปีค.ศ. 1998 พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Jaleco สุดยอดเกม Racing คนวิ่งตามรถเกมรถแข่งในตำนาน ที่มีต้นแบบมาจากอนิเมะซีรีส์แสดงถึงความเบียวปล่อยท่าไม่ตาย และมาเถียงกันว่ามอเตอร์ดำแดงนั้นไม่ได้เร็วที่สุดเล่นทั้ง single player หรือจะแข่งกับเพื่อนก็ได้ คะแนนที่จะให้เกมนี้ก็คือ วิ่งตามรถทันได้ยังไงวะเต็ม 10
行くぜマグナムダイナマイト。
คาอิเตะคิตะไซบอคุโรจัง แมวดำไซบอร์กพิทักษ์จักรวาล วางขายในเครื่อง PlayStation 1 ในค.ศ. 2002 พัฒนาและจัดจำหน่ายโดยโคนามิ เกมน้องแมวสุดน่ารักจากซีรีส์อนิเมะไซบอร์กคุโรจัง อีกหนึ่งเกม shoot 'em up กวาดล้างถล่มเหล่าร้าย ผู้ที่จะมายึดครองโลก และทำลายจักรวาล
ต้องทำเสียงแบบนั้นด้วยเหรอคะเนี่ย
inner นะ inner ซึ่งเราจะเล่นเป็นน้องแมวได้ถึง 3 ตัว นั่นก็คือคุโรจัง มี่คุง มาทาทาบิ เล่นได้ทั้ง single player และร่วมมือกัน 2 คน คะแนนที่จะให้เกมนี้ก็คืออีเตะเต็ม 10 ครับ อีกหนึ่งเกมที่น่าคิดถึง Panzer Bandit กองโจรยานเกราะวางขายในเครื่อง PlayStation 1 ปีคริสตศักราช 1997 พัฒนาโดย Fill In Cafe และจัดจำหน่ายโดย Banpresto อีกหนึ่งเกมแอคชั่นสไตล์ Beat 'em Up RPG เดินหน้าฆ่าฮันแลกแจกความมันกับการสาดคอมโบแบบไม่ยั้ง และยังมี Guardian Hero ที่คอยช่วยเหลือเราอีกด้วย เป็นอีกหนึ่งเกมแห่งความทรงจำที่เล่นกับเพื่อนไม่รู้ลืมเลย เกมนี้เล่นได้ทั้ง single player และร่วมมือกัน 2 คน คะแนนที่ให้คือ เต็ม 10
เสียอะไรคะนั่นน่ะ
เสียงพวกนี้ไง Bomberman Fantasy Race วางขายในเครื่อง PlayStation 1 ในปีคริสตศักราช 1998 พัฒนาโดย Graphic Research Inc. และจัดจำหน่ายโดยค่าย Atlus อีกหนึ่งเกม Racing จากซีรีส์ Spin-off ของ Bomberman เกมวิ่งแข่งคว้าชัยให้ได้อันดับหนึ่ง และคอยหลบระเบิดจากเพื่อนๆในสนามอีกด้วย นอกจากที่เราจะขว้างระเบิดใส่กันได้แล้ว ก็มีของตามทางที่ให้เก็บเพื่อใช้ในการจัดการคู่แข่งนั่นเอง เป็นเกม Racing สุดฮาพร้อมกับหัวร้อน และกระต่ายดำวิ่งเร็วชิบหายได้ทั้ง single player หรือจะแข่งกับเพื่อนๆก็ได้ คะแนนที่ให้เกมนี้ก็คือเต็ม 10 มันคือเสียงเวลาโดนแซงไงแล้วแบบนี้ไง
อะไรคะนั่นน่ะ
Harvest Moon Back to Nature วางขายในเครื่อง PlayStation 1 ในปีคริสตศักราช 2000 พัฒนาโดย Victor Interactive Software และจัดจำหน่ายโดย Natsume นั่นเอง อีกหนึ่งเกมอมตะน้ำตาไหลที่กลับมาเล่นกี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อ คงไม่ต้องพูดอะไรมากสำหรับเกมนี้หรอก หลายคนคงรู้จักเป็นอย่างดี แต่คุณที่ยังไม่รู้จักมันคือเกมทำฟาร์มที่ดีที่สุดในยุคนั้นเลย เป็นเกม Single Player คะแนนที่จะให้เกมนี้ก็คือ จีบพยาบาลเต็ม 10
อันนี้ดูไม่ละเอียดไปหน่อยละคะ
ไม่หรอกเลือกเลยต่างหาก ซึ่งแน่นอนมันมีเกมอีกมากมายในเครื่อง PlayStation 1 ไม่ว่าจะเป็น Resident Evil Dino Crisis Metal Gear Solid Crash Bandicoot Digimon Rumble หรือแม้กระทั่ง เล่าทั้งวันก็ไม่หมดหรอกเลยพอแค่นี้กันก่อน ไปสู่ในยุคถัดไปกันดีกว่า
ยุคต่อไปคืออะไรเหรอคะ
ยุคต่อไปก็คือ ยุคของจอแก้ว และยุคเริ่มต้นของจอ LCD อย่างที่คุณรู้กันยุคนั้นคือยุครุ่งเรืองของ Windows XP ที่ใช้เวลาเปิดคอมนานถึง 5 นาทีกว่าจะบูตเสร็จทั้งหมด หลายคนอาจจะพูดว่า เฮ้ยเฮ้ยคุณกำลังพูดถึงเกมแฟลชใช่หรือเปล่า โอ้ ถ้าพูดถึงเกมแฟลชนี่นะ ใช้เวลาทำแบบนี้อีกสัก2คลิปนี่ยังไม่หมดเลยนะ
น่าจะนะเกมแฟลชไม่ใช่น้อยเลยนะคะเนี่ย
ดังนั้นเราจะมาพูดถึงเกม PC ที่ต้องติดตั้งลงในตัวเครื่อง มาดูซิว่าเกมไหนที่คุ้นเคยกันบ้าง
Let's go.
Virtua Cop 2 ตำรวจโหดกวาดล้างแก๊งนรกวางขายในเครื่อง PC ในปีคริสตศักราช 1997 พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Sega Saturn หรือปัจจุบันที่เขาเรียกว่า สุดยอดเกมตำรวจหัวร้อนปราบเหล่าโจรที่คลิกเมาส์แทบแตกกับเหล่าตัวประกันสุดง่าวที่ออกมารับลูกกระสุนปืนกันจ้าละวัน
Somebody help me!
เกมแนว shooting คลิกซ้ายขวากันละลัวแทบทำให้ลูกกลิ้งเมาส์กระเด็นออกมาเลย
สมัยนั้นเป็นยุคลูกกลิ้งเมาส์เลยนะคะ
เล่นในทั้ง single player และร่วมมือกัน 2 คน คะแนนของเกมนี้ก็คือ Somebody Help Me เต็ม 10
ตัวประกันนี่น่ารำคาญมากเลยค่ะ
Insane Aquarium Deluxe ตู้ปลานรกพิทักษ์น้องปลาวางขายในเครื่อง PC ปีคริสตศักราช 2001 พัฒนาโดย Flying Bear Entertainment และจัดจำหน่ายโดย PopCap Game เกมเลี้ยงปลาสุดน่ารักที่ตัวเกมไม่น่ารักเลยสักนิดตู้ปลาต่างมิติที่จะมีเอเลี่ยนบุกมาแดกปลาที่คุณเลี้ยง ปกป้องเหล่าน้องปลาด้วยกระสุนเลเซอร์ยิงใส่เอเลี่ยนเล่นเอาเมาส์ลูกกลิ้งในสมัยนั้นแทบระเบิดออกมาเลยละเป็นเกม Single Player คะแนนที่จะให้เกมนี้ก็คือเต็ม 10
เสียงปลากินอาหารสินะคะ
Plants vs Zombies แก๊งพืชไม้ถล่มซอมบี้ วางขายใน PC ปีคริสตศักราช 2009 พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย PopCap Game ซึ่งในปัจจุบัน EA เป็นคนจัดจำหน่ายมาในเกม Tower Defense ตำนานอีกหนึ่งเกม ที่จะต้องปกป้องบ้านของคุณจากซอมบี้ที่หิวสมอง ด้วยการปลูกต้นไม้ยิงซอมบี้ สุดยอดเกมวางแผนที่สนุกมากๆ และเพลงจบของเกมนี้เพราะมากๆอีกด้วย เป็นเกมแนว Single Player คะแนนที่ให้ก็คือทานตะวันเต็ม 10
น้องฮากาวันน่ารักมากๆเลยค่ะ
I follow the dragon.
Battle Realms สงครามแย่งอาณาจักรวางขายในเครื่อง PC ปีคริสตศักราช 2001 พัฒนาโดย Liquid Entertainment และจัดจำหน่ายโดย Clef Entertainment และ Ubisoft เกมวางแผนการรบ Real Time RTS อีกหนึ่งเกมสุดยอดในยุคสมัยนั้น ที่ตัวเกมจะมีให้เล่นถึง 4 เผ่า นั่นก็คือ Dragon Serpent Lotus Wolf อีกหนึ่งเกม RTS ในตำนานวัยเด็กที่สนุกมากๆ เป็นเกมที่เล่นได้ทั้ง Single Player และ Multiplayer วงแลนคะแนนของเกมนี้ก็คือ พลังชาวนาเต็ม 10
ชาวนาช่างแข็งแกร่งค่ะ
อีกหนึ่งเกมที่น่าคิดถึง The Sim เมาส์คลิกชีวิตสนุก
มันชื่อแบบนี้จริงๆเหรอคะ
ก็ไม่วางขายใน PC ปีคริสตศักราช 2000 พัฒนาโดยค่าย Maxis และจัดจำหน่ายโดย EA สุดยอดเกมวางแผนฆาตกรรม
ไม่ใช่แล้วค่ะ เกมใช้ชีวิต simulation สร้างครอบครัวต่างหากค่ะ
อีกหนึ่งตำนานหน้าเลือดจากทางค่าย EA ที่หั่น DLC เยอะไปไหนพี่กะรวยเลยเหรอ สุดยอดเกมใช้ชีวิตที่ชีวิตดีกว่าคนเล่นซะอีก
ทำไมฟังแล้วมันเศร้าๆจังเลยนะคะบางทีไม่ได้พูดความในใจทั้งหมดก็ได้นะคะ
ก็แค่แซวๆเล่นน่ะ เป็นเกม Single Player เล่นได้คนเดียว คะแนนที่จะให้ก็คือ เอาบันไดในสระว่ายน้ำออกไปดิเต็ม 10
นี่มันฆาตกรรมแล้วค่ะ
Command and Conquer Red Alert 2 สัญญาณเตือนสงครามล้างโลก วางขายในเครื่อง PC ปีคริสต์ศักราช 2000 พัฒนาโดย Westwood Pacific และจัดจำหน่ายโดย EA เกมจำลองสงครามขนาดย่อมที่ยิงนิวเคลียร์เป็นว่าเล่น เราสามารถเล่นได้ไป 2 ฝ่าย ฝ่ายสัมพันธมิตรกับฝ่ายอักษะในภาคหลัก และ 3 ฝ่ายที่จะมียูริเพิ่มเข้ามาในภาคเสริมอย่างยูริ Revenge สุดยอดเกมวางแผนสร้างฐานที่ต้องแบนนิวเคลียร์
ไม่งั้นเกมเราจบไวใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่แค่นั้นนะดิ เป็นเกมเล่นทั้ง single player และ multiplayer วงแลนคะแนนที่ให้ก็คือหมูมะนาวเต็ม 10
อร่อยเลยนะคะ ใช่ที่ไหนล่ะ
และเกมสุดท้ายของยุคจอแก้วและยุคเริ่มต้นของ LCD นั่นก็คือ GTA San Andreas สงครามแก๊งถล่มเมือง วางขายในเครื่อง PC ปีคริสตศักราช 2004 พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Rockstar อีกหนึ่งเกมความรุนแรงที่ออกข่าวรายวันว่าเด็กเลียนแบบเกมเกมนี้
Oh shit. Here we go again.
ที่เป็นเกม Open World ที่บางคนแทบจะไม่สนใจเนื้อเรื่องด้วยซ้ำ ไล่ยิงคน ขับรถชน และสู้กับตำรวจ 5 ดาว
อาชญากรจะชัดเลยนะคะแบบเนี้ย
เป็นเกม Single Player เล่นได้คนเดียว คะแนนที่จะให้เกมนี้ก็คือ
You picked the wrong house, fool!
เต็ม 10 และยินดีต้อนรับเข้าสู่ยุคของเด็กร้านเกม
เย
ชาวนักเรียนวัยกระแตะแหกโรงเรียนก่อน4โมงเย็นเพื่อเข้ามาจองคอมในร้านเกม
้ โดดเรียนกันยับเลยสินะคะ
ยุคนั้นเรียกได้ว่าเป็นยุครุ่งเรืองของร้านเกมเลย แต่แน่นอนเราคงไม่ได้พูดถึงสมัยก่อนของวัยนั้นซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ที่เราจะพูดถึงหมายถึงเกมสมัยนั้นต่างหากแน่นอน อาจจะไม่ได้หมายถึงทุกเกมขนาดนั้นหรอก เราจะยกตัวอย่างเกมที่คุ้นเคยมาก็แล้วกัน Counter Strike 1.6 ซอสหน่วยเดือดถล่มแหลกวางขายในเครื่อง PC ปีคริสต์ศักราช 2000 พัฒนาโดย Valve Turtle Rock Studio Hidden Path Entertainment และจัดจำหน่ายโดย Valve เกมซีรีส์ตำรวจจับโจรที่เล่นกับเพื่อนสุดมัน พร้อมกับเสียงพากย์ไทยสุดเร้าใจ
ให้ตายสิ เอาละพักพวกไปต่อ ฮ่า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 เห็นป่าราบเลย เห็นกันป่าราบ
และการอ่านชื่อด่านว่า Untitled เป็น United เป็นหนึ่งเกมที่รวมกับแก๊งเพื่อนได้มันที่สุดในยุคนั้นเลย เกมนี้เราสามารถเล่นได้ทั้ง Single Player และ Multiplayer วงแลนคะแนนที่จะให้เกมนี้ก็คือ B46 มากกว่าน้อยกว่าเต็ม 10
คีรัสซื้อปืนไรเฟิลใช่ไหมคะ
เกมต่อมาฟังยากก๊อปสุดมันสถานโลก เปิดให้เล่นในปีคริสตศักราช 2004 พัฒนาโดย Entry Soft และเปิดเซิร์ฟเวอร์ในไทยโดย Unity Digital เกมตำนานตีกอล์ฟที่ OST นั้นจำขึ้นใจ ลูกกอล์ฟตีอัดระเบิดที่เปิดด้วยตัวละครสุดแสนน่ารัก อีกหนึ่งเกมที่ทำให้คนส่วนใหญ่เบียวการตีกอล์ฟหาทุกวิถีทางเพื่อจะเอา hole in one หรือไม่ก็ eagle และมันจะจบด้วย OB เสมอ
โบะหนึ่งไปค่ะ
เป็นเกม multiplayer ออนไลน์คะแนนที่จะให้เกมนี้ก็คือขึ้นลงลงปิ๊งเต็ม 10 อีกหนึ่งเกมที่น่าคิดถึง Tales Runner กระโดดวิ่งทะลุจักรวาล เปิดให้เล่นในปีคริสตศักราช 2005 พัฒนาโดย Laon Entertainment และเปิดเซิร์ฟเวอร์ในไทยโดย TOT และต่อมาเป็น Asia Soft เกมวิ่งแหกทะลุจักรวาลเหมาะสำหรับเด็กเรียนโดยแท้ สุดยอดเกมวิ่งแข่งที่เสื้อผ้าไม่จะแฟนตาซีไปไหน Pay for Win ดูดตังยับยับด้วยการซ่อมชุดและชุดจำกัดวันแจกทำเพื่ออะไร เป็นอีกหนึ่งเกมของความทรงจำ skill play อันดับต้นๆเลย
สมัยก่อนนี่โหฮิตมากๆเลยค่ะเกมนี้
เป็นเกม multiplayer ออนไลน์คะแนนที่จะให้เกมนี้คือน้าต่อยเซมเบ้เต็ม10 Audition เต้นลุ้นจุดโลก เปิดให้เล่นในปีคริสตศักราช 2007 พัฒนาโดย TT Entertainment และเปิดเซิร์ฟเวอร์ในไทยโดย PlayPark อีกหนึ่งเกมเต้นนิ้วระรัวในยุคเด็กร้านเกมที่ปุ่ม spacebar แทบจะหลุดออกมาเลย
คีย์บอร์ดแทบพังเลยค่ะ
เสียงมันดังกึกก้องไปทั่วร้านเกมเลย สุดยอดเกมเต้นที่ใช้ทักษะสูงจัดๆไม่ว่าคุณจะสอบเลื่อนขั้นหรือแต่งงาน คุณจะต้องเต้นไว้ก่อนเสมอ อีกหนึ่งเกมในดวงใจของใครหลายๆคน เป็นเกม multiplayer คะแนนที่จะให้เกมนี้ก็คือคำถามโง่ๆเต็ม10
ทุกคนจะต้องผ่านเพลงนี้หมดเลยสินะคะ
และเกมสุดท้าย Ragnarok ผจญภัย ปราบ monster เปิดให้เล่นในปีคริสตศักราช 2002 พัฒนาโดย Gravity Corporation และเปิดเซิร์ฟเวอร์ในไทยโดย Asiasoft หมายถึงในยุคนั้นนะ เกมที่รักมักที่ชังของใครหลายๆคน ในยุคของ Airtime หรือจ่ายค่าบริการเซิร์ฟเวอร์ นอกจากจะเสียเงินชั่วโมงในร้านเกมแล้ว ยังต้องเสียเงินในตัวเกมอีกด้วยเหรอ แต่เรียกได้ว่าเกมนี้เป็นยุคแห่งความทรงจำในวัยเด็กที่ไม่รู้ลืมเลย กับการกระทืบโปลิงและการหาการ์ดบาฟอร์เมตเป็นเกม multiplayer ออนไลน์คะแนนที่จะให้เกมนี้คือชุบทีมีใบเต็ม10
ชุบกันจ้าละหวั่นเลยค่ะ
จบไปแล้วสำหรับซีรีส์เกมในแต่ละยุค หลายคนก็พูดว่า เฮ้ยแล้วเกมนั้นล่ะ แล้วเกมนี้ล่ะ โอ้ ถ้าเป็นแบบนั้นทั้งวันก็เล่าไม่หมด คุณเอางี้ไหม มาลองมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ดิ
พวกเราสัญญาจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ
ลองมาแชร์เกมสมัยก่อนที่คุณได้เล่นในวัยเด็กและคุณคิดถึงมันมากในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย
ก็ถึงเวลาบอกลาท่านผู้ชมแล้วนะคะ
ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ครั้งนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกัน
ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย